วาสาเพวูปัสเมสุเกสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปัสมนังธรรมเชเชนะโสทินานังสันตุปัตวาสาเพโวปัสเมสุเกสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปัสมนังพุทธเชเชนะโสทินานังสันตุปัตวาสาเพโวปัสเมสุเกนัตถิเม สรนังอัญญังพุทโธเอเตนะสาจวเจหนตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเอเตนะสาจวเจหนตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเอเตนะสาจวเจหนตุเตชยมังคลังยังกินจิรตนังโลเกวิจติวิวิทังปุตุรัตนังพุทธสมานานิตาสมานสุถีภวันตุเตยังปรมีสัมปันโนทานาอุปปรมีสัมปันโนทานาปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเนคขมมะปรมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปรมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญญาปรมีสัมปันโนปัญญาอุปปรมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา วิริยะปรมีสัมปันโนวิริยะอุปปรมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ขันติปรมีสัมปันโนขันติอุปปรมีสัมปันโนขันติปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัจจะปรมีสัมปันโน สัจจาอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอธิฐานะปารมีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา เมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิอุเทนจยันจักขุมาเอกราชาหริสวโนปตวีปาโสตังนัมสามิหริสวนังปตวีปาสันเตนะโมเตปารยันโตนะมตุพุทธานังนะมตุจะเกิดพุทธังแคล้วคลาดองค์พระพุทธเจ้าย่างบาทนะปฏิโยโหตุพญานาคราชจะผุดมนุษย์จะเกิดสังฆังแคล้วคลาดเจ้าย่างบาทนะปิโยโหตุนัดจ้องไปเป็นห่วงของต้องตาคนเนจพันธังจิตพันธังอาคัญชายะอาคัญชาหิเอหิจิตังปิงมะมะโอมสิทธิมหาสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิตถาคโตสิทธิลาโภชโยนิตังสิทธิโภคัง ประสิทธิเมพุทธังมหาศักดิ์สิทธิ์ธรรมมหาศักดิ์สิทธิ์สังฆังมหาศักดิ์สิทธิ์เกศาพระพุทธานังอาคังปาโตปโมสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิงถังพัมมจาริสุงปทักกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักกินังปทักกินังปทักกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักกินาปทักกินานิกตวานาพันตเตปทักกิเนพยัคโคพยัคฆาปฏิเสวามิตามมัตถังปกาเสนโตสถาหะไกสอนราชสีวิริยะอิมังคาถังมหาพุทธังมหามงคลประสิทธิเมธัมมังมหามงคลประสิทธิเมสังฆังมหามงคลประสิทธิเมสาธุ อ้าว
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
พระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อิมา
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
พฤกษาทานานิ
พฤกษาทานานิ
ทูปทีปะ
ทูปทีปะ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
ยาตกานันจะ
ยาตกานันจะ
ราชานันจะ
ราชานันจะ
ภูมิพลนันจะ
ภูมิพลนันจะ
ราชินีนันจะ
ราชินีนันจะ
เทวตานันจะ
เทวตานันจะ
พรหมนันจะ
พรหมนันจะ
ภูมินันจะ
ภูมินันจะ
สัพพสัตนันจะ
สัพพสัตนันจะ
สัมภเวสีนันจะ
สัมภเวสีนันจะ
ปิยราชานันจะ
ปิยราชานันจะ
ตากสินราชานันจะ
ตากสินราชานันจะ
นเรศวรราชานันจะ
นเรศวรราชานันจะ
ธรณีนันจะ
ธรณีนันจะ
คงคานันจะ
คงคานันจะ
โพสพนันจะ
โพสพนันจะ
นาคานันจะ
นาคานันจะ
พุทธานันจะ
พุทธานันจะ
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นันจะ
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นันจะ
อินพรหมยมยักษ์นันจะ
อินพรหมยมยักษ์นันจะ
อาทีนัง
อาทินัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เทียนจำนำพรรษา
เทียนจำนำพรรษา
และต้นพฤกษา
และต้นพฤกษา
ต้นพูนลาภ
ต้นพูนลาภ
และปัจจัยเหล่านี้
และปัจจัยเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์และความสุข
แก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ร่วงรับไปแล้วก็ดี
ล่วงลับไปแล้วก็ดี
อันมีบุพการีเป็นต้น
อันมีบุพการีเป็นต้น
เจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น
เจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น
ปู่ย่าตายายเป็นต้น
ปู่ย่าตายายเป็นต้น
พระมหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์เป็นต้น
พระมหากษัตริยาธิราชทุกพระองค์เป็นต้น